ที่เดิม
ที่เดิมที่ไหน
อะไรจุดสังกัด
เออเบอร์เกอร์คิงพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเปิดบริการครับ เปิดไมค์ Gamer เนี่ย
ไอเรายังชอบเลย
You like Burger King you know
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. All right, soldier. Mark a drop point for your squad.
ถ้าแชมป์นี่ได้คอนเทนต์เนี่ยนะ
ตัวอย่างเด่น
ตัวนี้ขาวจั๊วะเลย
เฮียกูโดดเลย
Enemy dropping into the AO.
มีคนลง
นะครับ
จริงๆเราน่าจะแบบคนละเสากันเลยเนี่ยจริง
ก็ปกติแค่นั้นนี่
ๆมันอุ้ยกดตู้
Located the rest of them.
โอเค
โดนสไลด์
มองกูวะ
โดนสไลด์ยิง
มีคน
มาสองสไลด์
มาสอง
น็อกหนึ่ง
Enemy destroyed. Use your attack map to hunt down the rest of them.
มาสองมาสองเยอะมาสองเยอะมาสองเยอะ
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
ก็แตกก็แตกสอง
ขบวนขบวน
Target down. Marking the rest of them.
มาหนึ่ง
ดาวไปหนึ่ง
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
ดาวไปหนึ่ง
หลังเราหลังเรา
เหยียบวะ
หลังเราหลังเราหลังหลังหลัง
Get ready. Resurgence window is about to close. Kill confirmed. We've located the rest of them.
ตีเราหรือเปล่าวาเลเรียแทนเรา
นะเว้ย
Marking the rest of that squad on your tac map.
มาสองอยู่นะมาสองบนหอ
Get hunting.
อะไร
มักสี่ยังอยู่ แต่เจ็บ
โอ้ยเขามาหาพยูนะเพราะความสวย
ครับคุณกดติดตามนะครับมักสี่นี่
Be advised. Part of your team is outside the safe zone.
ไปไหนแล้ววะไอ้ห่า
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ตรงฉันจะมีตัวขึ้นมาตัวหนึ่งฝากครบหนะครับ
ช่วยผมอยู่ตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวจานครบไปนะ จะมีตัวหนึ่งขึ้นมา
เข้าไปแล้วเข้ามาไม่มีลงตัวนี้ลง
เสียง
ใครโดดมา
นู่นนู่นนู่น
Enemy dropping into the AO.
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
มองไม่เห็นชุดดำดำ
แบ็คเนียขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
สาม
Moving. You've got a loadout drop inbound.
ขอบคุณคุณเจ้าพ่อปีศาจด้วยครับกดติดตาม TikTok วัดของมากครับคุณเจ้าพ่อ
Get hunting.
ซ้ายคนลง
Resurgence is no longer active. This is for keeps.
ต้องโหลดเลยต้องโหลดเลยโหลดใหม่ซ้ายมือริมหาด
Hostile
counter UAV overhead.
มีคนเรียกช็อป
เพียบเลย
ข้างล่าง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 เราข้างล่างเรา
ผมอยากเห็นคุณผู้หญิงยิงแม่น
ยากครับ ปกติยิงไม่ค่อยแม่น ดาว
เคาน์เตอร์อยู่ไหนเคาน์เตอร์ UAV เจอละ
สามเข้าหัว
โอเค
ระวังวงด้วยครับ เดี๋ยววงจะบีบ
โอ้นู่นมาร์คสามมาร์คสามเข้าหัว
ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้
ทำไมวะ
มี
ข้างล่างเลยข้างล่างตึกอะข้างตึกช็อป
หมดตีไปดิ
Your location. Advise you get moving.
ใครจะต่อมา
วงมา
Enemy soldier incoming.
ข้างล่างคนนะข้างล่าง
Flash incoming!
ตัวหนึ่ง
Oh shit! Don't shoot me, you dope! Don't worry, I got you! Throwing Semtex!
เราต้องขยับพี่ข้างบนมี
Check your fire!
บีบถึงไหนวะเนี่ยบีบถึงนู่นเลยเหรอ
ข้างล่าง
ข้างหัวมัน
ตายละ
โกดังนี้โกดังนี้
It's down to 10. You can win this.
Semtex out!
ตึงเกินตึงเกิน
โอ้โห
โกดังโกดังโกดัง
กำลังยิงมา
เสื้อไปเสื้อไป
Supply crate has been restocked. Load up.
Enemy visual.
Gas is inbound. Hostile recon deployed.
ช่างใหญ่หลวงเองนะ
Advise you head to the safe zone now. You have a lot of ground to cover. 5 remain.
แต่ตัวนี้
Stay sharp.
ลงมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่ตัวเดียวมั้งเนี่ย
M13
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาใจช่วยขอบคุณครับขอบคุณครับปฏิเบต
ครับ
เหลือตัวเดียวข้างบนนี่แหละ
ขึ้นไม่ได้
ล้อมันได้
หลบมันไว้หลบ
ก็แตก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 
แต่มารอตรงนี้นะ
ก่อนมันแตกแล้วไม่ต้อง
ดีครับ
เรียบร้อย
ครับ ย้ำอีกแล้วสวัสดีครับกันแดง
เบอร์เกอร์คิง
เดอะเบอร์เกอร์คิงพร้อม
สวัสดีครับได้คอนเทนต์
เอ้ย
พิมพ์ เบอร์เกอร์คิง
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับวันนี้เนี่ยพี่ได้คอนเทนต์แล้วเกมเนี่ยเบอร์เกอร์คิง
อย่างที่จานเคยพูดแต่เมื่อวานถ้าเราไม่ได้ตั้งใจอะไรมากๆบางทีมันก็แบบ จะเอให้เรานะ
เบอร์เกอร์
โอ้ยตัวนี้มีเลือด
พอดีเราลูกค้าแบบลูกค้าไม่ถูกใจ
ใช่ครับ เรารอลูกค้าไม่ค่อยถูกใจก็เลยเก็บลูกค้าหมด
เรื่องมากลูกค้าเรื่องมาก
หล่อจั
เบอร์เกอร์แล้วผมตะโกนมิดเบอร์เกอร์